โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PBD Studio นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา ลองกดแค่คิดเลขดู <laughs> ซึ่งผมไปดูลองไปเล่นมาละโอ้โห แม่งคำนวณโคตรมั่ว โอเค เรามาลองดูแบบมันเลยนะครับ อย่างแรกก็คือ5บวก5คูณ5อ่ะผลลัพธ์ต้องได้50ดิ ถ้าถามว่าทำไมถึงได้50เพราะว่า5บวก5ก็เป็น10แล้วใช่ไหม แล้วว่า10คูณ5มันต้องได้50อ่ะ อันนี้คนรับผิดแล้วนะ อันที่2ก็คือ1บวก1อันนี้เป็น2แล้วใช่ไหม เห็นไหม2ถูกนะ คูณ10จริงๆต้องได้20เลยได้20ไง ก็ อันนี้บวกเป็น2แล้วใช่ไหม2คูณ10อ่ะ เดี๋ยวบอกลองดูผลลัพธ์ที่ถูกนะ2คูณ10เห็นไหมผลลัพธ์ถูก ได้ผลลัพธ์1บวก1อันนี้เป็น2ใช่ไหม แล้วคูณ10อ่ะทำไมได้11ล่ะ งงไหม อ่ะ อันเราต่อไปก็คือ10บวก10อันนี้เป็นได้20แล้วนะครับ แล้วก็บวก แล้วก็คูณ10จริงๆมันต้องได้200แค่นี้2ตัวก็รวมกันเป็น20แล้ว20คูณ10ก็กลายเป็น200อ่ะ เดี๋ยวผมลองคูณดูว่าได้200ไหม ก็คือ นี่นะ20คูณ10ใช่ไหม นี่ มันก็ต้องได้200ดิ เออเพียงคิดเด็กมือถือเป็นอะไรวะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองอีกวิธีหนึ่ง อันนี้คือ100บวก100อ่ะ อันนี้เป็น200ใช่ไหม คูณ10จริงมันได้ต้องได้2,000ดีครับ แต่ทำไมได้110อ่ะ เอ้ย 1,100อ่ะ ลองดูเต็มนะ200คูณ10ใช่ไหม คูณ10อ่ะ เห็นไหม 2,000 What เป็นอะไรวะ โอเค ลองไปเล่นกันดูนะครับ ผมไม่แค่นี้แหละ <laughs> ระหว่างที่ไม่มีอะไรลง ก็ ทำอย่างนี้แหละนะครับ ลองคำนวณเล่นๆดู